สำหรับชาวราศีตุลเดือนนี้เป็นช่วงเวลาแห่งการเปลี่ยนแปลง และความท้าทายใหม่ๆ ดวงอาทิตย์ยังคงโคจรอยู่ในราศีของคุณส่งผลให้คุณมีพลังและความมั่นใจในตัวเองสูงแต่ก็ต้องระมัดระวังในบางเรื่องเช่นกันมาดูรายละเอียด ในแต่ละด้านกันค่ะ ด้านการงาน เดือนนี้ชาวตุลจะเผชิญกับความท้าทายและโอกาสใหม่ๆ ในหน้าที่การงานดาวอังคารที่โคจรผ่านบ้านอาชีพของคุณส่งผลให้คุณมีพลังและความกระตือรือร้น ในการทำงานมากขึ้นคุณอาจได้รับมอบหมายโปรเจกต์สำคัญหรือมีโอกาสแสดงความสามารถให้ผู้บังคับบัญชาเห็น อย่างไรก็ตามดาวเสาร์ที่โคจรในบ้านการงานของคุณอาจทำให้เกิดอุปสรรคหรือความล่าช้าในบางเรื่องคุณอาจต้องทำงานหนักขึ้น เพื่อให้บรรลุเป้าหมาย แต่ความอดทนและความมุ่งมั่นของคุณจะช่วยให้ผ่านพ้นช่วงเวลานี้ไปได้ ช่วงกลางเดือนเป็นเวลาที่ดีในการนำเสนอไอเดียใหม่ๆหรือเริ่มต้นโครงการที่คุณวางแผนไว้ดาวพุธที่โคจรเข้าสู่ราศีของคุณจะช่วยเสริมทักษะการสื่อสารและการนำเสนอทำให้คุณสามารถโน้มน้าวผู้อื่นได้ดี สำหรับผู้ที่กำลังมองหางานใหม่เดือนนี้อาจมีโอกาสดีๆเข้ามาคุณอาจได้รับข้อเสนองาน ที่น่าสนใจ หรือมีโอกาสเปลี่ยนสายงานไปในทิศทางที่ตรงกับความต้องการของคุณมากขึ้น แต่ควรพิจารณาข้อเสนอต่างๆอย่างรอบคอบก่อนตัดสินใจ ด้านการเงิน ในเดือนนี้การเงินของชาวตุลจะอยู่ในเกณฑ์ปานกลางดาวพฤหัสบดีที่โคจรผ่านบ้านการเงินของคุณส่งผลให้มีโอกาสได้รับรายได้เพิ่มขึ้นจากแหล่งที่ไม่คาดคิดอาจเป็นโบนัสพิเศษ หรือรายได้จากงานเสริม อย่างไรก็ตามดาวยูเรนัสที่โคจรย้อนในบ้านการเงินร่วมอาจทำให้เกิดค่าใช้จ่าย ที่ไม่คาดคิด หรือการลงทุน ที่มีความเสี่ยงสูง ควรระมัดระวังในการใช้จ่ายและหลีกเลี่ยงการตัดสินใจทางการเงินที่เสี่ยงเกินไป ช่วงต้นเดือนเป็นเวลาที่ดีในการวางแผนการเงินระยะยาวคุณอาจได้รับคำแนะนำที่ดีจากผู้เชี่ยวชาญด้านการเงิน หรือการลงทุนควรใช้โอกาสนี้ในการทบทวนและปรับปรุงแผนการออมและการลงทุนของคุณ สำหรับผู้ที่ทำธุรกิจส่วนตัวอาจมีโอกาสในการขยายกิจการหรือเพิ่มช่องทางรายได้ใหม่ๆแต่ควรศึกษาข้อมูลให้รอบด้านและวางแผนอย่างรัดกุมก่อนตัดสินใจลงทุน ด้านการเรียน สำหรับชาวตุลที่กำลังศึกษาอยู่เดือนนี้จะเป็นช่วงเวลาที่ท้าทาย แต่ก็มีโอกาสในการเรียนรู้และพัฒนาตนเองมาก ดาวเนปจูนที่โคจรผ่านบ้านการศึกษาของคุณส่งผลให้คุณมีความคิดสร้างสรรค์และจินตนาการที่กว้างไกล ซึ่งจะเป็นประโยชน์ในการทำงานวิจัยหรือโครงงานต่างๆ อย่างไรก็ตามดาวเสาร์ที่โคจรย้อนอาจทำให้คุณรู้สึกท้อแท้หรือขาดแรงจูงใจ ในการเรียนบ้าง โดยเฉพาะในวิชาที่ยากหรือไม่ถนัด ควรพยายามสร้างวินัยในการเรียนและแบ่งเวลาให้เหมาะสมการทำงานเป็นกลุ่ม หรือการหาเพื่อนติว ด้วยกันจะช่วยให้คุณเข้าใจบทเรียนได้ดีขึ้น ช่วงกลางเดือนเป็นเวลาที่ดีในการทบทวนความรู้และเตรียมตัวสอบดาวพุธที่โคจรเข้าสู่ราศีของคุณจะช่วยเสริมความจำและทักษะการวิเคราะห์ทำให้คุณสามารถเข้าใจและจดจำข้อมูลได้ดีขึ้น สำหรับผู้ที่กำลังวางแผนศึกษาต่อเดือนนี้อาจมีโอกาสดีๆเข้ามาคุณอาจได้รับข้อมูลเกี่ยวกับทุนการศึกษาหรือโครงการแลกเปลี่ยน ที่น่าสนใจควรใช้โอกาสนี้ในการศึกษาข้อมูลและเตรียมตัวให้พร้อม ยอดค้าขาย สำหรับชาวตุลที่ทำธุรกิจหรือค้าขายเดือนนี้จะเป็นช่วงเวลาที่มีทั้งโอกาสและความท้าทายดาวพฤหัสบดีที่โคจรผ่านบ้านการเงินของคุณส่งผลให้มีโอกาสในการเพิ่มยอดขายและขยายฐานลูกค้า ช่วงต้นเดือนอาจเป็นช่วงที่ยอดขายค่อนข้างทรงตัวแต่คุณสามารถใช้เวลานี้ในการวางแผนกลยุทธ์ ทางการตลาดหรือพัฒนาผลิตภัณฑ์ใหม่ๆดาวพุธที่โคจรเข้าสู่ราศีของคุณจะช่วยเสริมทักษะการสื่อสารและการเจรจาต่อรองทำให้คุณสามารถดึงดูดลูกค้าใหม่ได้ดี ช่วงกลางเดือนถึงปลายเดือนเป็นช่วงที่ยอดขายมีแนวโน้มเพิ่มขึ้น โดยเฉพาะหากคุณทำธุรกิจเกี่ยวกับความงามแฟชั่น หรือสินค้าฟุ่มเฟือยดาวศุกร์ที่โคจรผ่านบ้านการเงินของคุณจะช่วยเสริมเสน่ห์และความน่าดึงดูด ให้กับสินค้าของคุณ อย่างไรก็ตามดาวยูเรนัสที่โคจรย้อน อาจทำให้เกิดความผันผวนในยอดขาย หรือมีค่าใช้จ่ายที่ไม่คาดคิดเกิดขึ้นควรมีการวางแผนสำรองและบริหารเงินทุนหมุนเวียนอย่างรอบคอบ สำหรับผู้ที่ทำธุรกิจออนไลน์เดือนนี้เป็นช่วงเวลาที่ดีในการปรับปรุงเว็บไซต์ หรือช่องทางการขายออนไลน์ของคุณการใช้กลยุทธ์การตลาดดิจิทัล หรือโซเชียลมีเดียจะช่วยเพิ่มยอดขายได้อย่างมีประสิทธิภาพ โดยสรุปแล้วเดือนนี้เป็นช่วงเวลาที่มีทั้งโอกาสและความท้าทายสำหรับชาวตุลในทุกด้าน ทั้งการงานการเงินการเรียนและการค้าขายความสำเร็จ จะขึ้นอยู่กับความสามารถในการปรับตัวและการวางแผนอย่างรอบอกคอบของคุณการใช้จุดแข็งของคุณในเรื่องความสมดุลและการตัดสินใจที่รอบคอบจะช่วยให้คุณผ่านพ้นอุปสรรคและคว้าโอกาสที่เข้ามาได้อย่างดีควรใช้เวลานี้ในการพัฒนาตนเองและวางรากฐานสำหรับความสำเร็จในอนาคต ด้านความรักสำหรับคนมีคู่ สำหรับชาวตุลที่มีคู่แล้วเดือนนี้จะเป็นช่วงเวลาแห่งการเติบโต และการเรียนรู้ร่วมกันกับคนรักดาวศุกร์ที่โคจรผ่านบ้านความสัมพันธ์ของคุณส่งผลให้ความรักมีความลึกซึ้งและเข้าใจกันมากขึ้นคุณและคู่รักจะมีโอกาสได้พูดคุยถึงเรื่องสำคัญสำคัญในชีวิตและอาจมีการตัดสินใจร่วมกันในเรื่องใหญ่ ช่วงต้นเดือนอาจมีความท้าทายบ้างเล็กน้อย เนื่องจากดาวอังคารที่โคจรผ่านบ้านครอบครัวของคุณอาจทำให้เกิดความขัดแย้งหรือการโต้เถียงกับคู่รักในเรื่องเล็กๆน้อยๆ โดยเฉพาะเรื่องที่เกี่ยวกับบ้านหรือครอบครัวแต่ไม่ต้องกังวลมากนัก เพราะความเข้าใจและการสื่อสารที่ดีจะช่วยให้ผ่านพ้นอุปสรรคไปได้ ช่วงกลางเดือนเป็นเวลาที่ดีในการวางแผนอนาคตร่วมกันคุณอาจมีการพูดคุยเรื่องการแต่งงาน การมีบุตร หรือการลงทุนร่วมกันดาวพฤหัสบดีที่โคจรผ่านบ้านการเงินของคุณจะช่วยเสริมดวงในเรื่องการวางแผนการเงินร่วมกันกับคู่รัก สำหรับคู่รักที่อยู่กันมานานเดือนนี้เป็นโอกาสดีในการฟื้นฟูความรักให้สดใสอีกครั้งการทำกิจกรรมใหม่ๆร่วมกันหรือการวางแผนท่องเที่ยวจะช่วยเติมเต็มความรักให้หวานชื่นยิ่งขึ้นดาวศุกร์จะช่วยเสริมบรรยากาศแห่งความโรแมนติก และความเข้าใจระหว่างคุณกับคู่รัก อย่างไรก็ตามควรระวังเรื่องการเงินที่อาจเป็นประเด็นให้เกิดความขัดแย้งได้ควรพูดคุย และตกลงกันอย่างชัดเจนในเรื่องการใช้จ่ายและการบริหารการเงินร่วมกัน ด้านความรักสำหรับคนโสด สำหรับชาวตุลที่โสดเดือนนี้จะเป็นช่วงเวลาที่น่าตื่นเต้นในเรื่องความรักดวงอาทิตย์ที่โคจรอยู่ในราศีของคุณจะเสริมความมั่นใจและเสน่ห์ให้คุณดึงดูดความสนใจจากเพศตรงข้ามได้มากเป็นพิเศษคุณอาจได้พบเจอคนที่ถูกใจ หรือมีโอกาสเริ่มต้นความสัมพันธ์ใหม่ๆ ช่วงต้นเดือนเป็นเวลาที่ดีในการออกสังคม หรือเข้าร่วมกิจกรรมต่างๆ เพราะคุณมีโอกาสสูงที่จะได้พบเจอคนพิเศษ ในสถานที่ที่ไม่คาดคิดอาจเป็นงานสังสรรค์การประชุมสัมมนาหรือแม้แต่ในที่ทำงานความมั่นใจและเสน่ห์ของคุณจะช่วยดึงดูดคนที่มีความสนใจคล้ายคลึงกัน ดาวพุธที่โคจรผ่านราศีของคุณจะช่วยเสริมทักษะการสื่อสาร และการแสดงออกทำให้คุณสามารถพูดคุยกับคนที่สนใจได้อย่างราบรื่น และน่าประทับใจนี่เป็นโอกาสดีในการสร้างความสัมพันธ์ใหม่ๆ หรือกระชับความสัมพันธ์ที่มีอยู่แล้ว ให้แน่นแฟ้นยิ่งขึ้น อย่างไรก็ตามดาวเสาร์ที่โคจรผ่านบ้านความรักของคุณอาจทำให้คุณรู้สึกลังเลหรือระมัดระวังในการเปิดใจกับใครสักคนคุณอาจกลัวการผูกมัด หรือกังวลเกี่ยวกับอนาคตของความสัมพันธ์ ควรใช้เวลาในการทำความรู้จัก และเรียนรู้อีกฝ่ายอย่างค่อยเป็นค่อยไปไม่ต้องรีบร้อนตัดสินใจ ช่วงกลางเดือนเป็นเวลาที่ดีในการทบทวนตัวเองและสิ่งที่คุณต้องการจากความรักคุณอาจค้นพบมุมมองใหม่ๆ เกี่ยวกับความสัมพันธ์และเข้าใจตัวเองมากขึ้น ซึ่งจะช่วยให้คุณเลือกคนที่เหมาะสมกับตัวเองได้ดียิ่งขึ้นในอนาคต สำหรับคนที่กำลังคบหาดูใจกับใครอยู่เดือนนี้อาจเป็นจังหวะที่ดีในการพูดคุยถึงอนาคตของความสัมพันธ์ คุณอาจรู้สึก พร้อมที่จะผูกมัดหรือเริ่มต้นความสัมพันธ์ที่จริงจังมากขึ้น แต่ควรแน่ใจว่าอีกฝ่ายก็มีความรู้สึกเช่นเดียวกัน ช่วงปลายเดือนดาวศุกร์จะโคจรเข้าสู่ราศีของคุณ ส่งผลให้คุณมีเสน่ห์และดึงดูดความสนใจจากเพศตรงข้ามได้มาก เป็นพิเศษ นี่เป็นช่วงเวลาที่ดีในการเริ่มต้นความสัมพันธ์ใหม่ หรือกระชับความสัมพันธ์ที่มีอยู่แล้ว ให้แน่นแฟ้นยิ่งขึ้น โดยสรุปแล้วเดือนนี้เป็นช่วงเวลาที่ดีสำหรับชาวตุลในเรื่องความรักทั้งคนมีคู่และคนโสดแต่ก็ต้องใช้วิจารณญาณและความรอบคอบในการตัดสินใจเรื่องความสัมพันธ์การเปิดใจ และการสื่อสารอย่างจริงใจจะช่วยให้ชีวิตรักของคุณราบรื่น และมีความสุขมากยิ่งขึ้น